วิธี วออิวิ ทออีที วิธี เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา เวียน วอเอียนอเวียน ไว้ วอไอไวไม่โทไว้ ศาลา สออาสา ลออาลา ศาลา ส่ง สอโองอสงไม่เอกส่ง สบู่ สออะสะ บออูบูไม่เอกบู สบู่ ส้ม สอโอมอสมไม่โทส้ม สวด สออัวดอสวด สวน สออัวนอสวน สวม สออัวมอสวม สวย สออัวยอสวย สอน สออนอสอน สอบ สออบอสอบ ซ่อม สออมอสอมไม่โทซ่อม สะดือ สออะสะ ดออือดือ สะดือ สะพาน สออะสะ พออานอพาน สะพาน สะอาด สออะสะ ออาดออาด สะอาด สั่ง สออะงอสังไม่เอกสั่ง สังกะสี สออะงอสัง กออะกะ สออีสี สังกะสี สั้น สออะนอสันไม่โทสั้น สับ สออะบอสับ สับปะรด สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรด สับปะรด ศาสตร์ สออาดอศาสตร์ สาย สออายอสาย สาว สออาวอสาว สี สออีสี สุข สออุกอสุข สุข สออุขอสุข สู้ สออูสูไม่โทสู้ เส้น สอเอะนอเสนไม่โทเส้น เสา สอเอาเสา เสียง สอเอียงอเสียง เสียบ สอเอียบอเสียบ เสือ สอเอือเสือ เสื่อ สอเอือเสือไม่เอกเสื่อ เสื้อ สอเอือเสือไม่โทเสื้อ ใส่ สอไอใสไม่เอกใส่ หก หอโอกอหก ย่า หอยออาหยาไม่โทย่า หนา หอนออาหนา หน้า หอนออาหนาไม่โทหน้า หนี หอนออีหนี หนู หอนออูหนู ห่ม หอโอมอหมไม่เอกห่ม หมอ หอมออหมอ หม้อ หอมออหมอไม่โทหม้อ หมา หอมออาหมา หมี หอมออีหมี หมู หอมออูหมู หมู่ หอมออูหมู ไม้เอกหมู่ หรือ หอรออือหรือ หวี หอวออีหวี ห่อ หออหอไม้เอกห่อ ห้อง หอองอหองไม้โทห้อง หอม หออมอหอม หอย หออยหอย หัก หออะกอหัก หั่น หออะนอหันไม้เอกหั่น หัว หออัวหัว หัวเราะ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ หา หออาหา หา หออาหาไม้เอกหา หาง หออางอหาง หาม หออามอหาม หาย หออายอหาย หิน หออินอหิน หิว หออิวอหิว หุง หออุงอหุง หุ่น หออุนอหุน ไม้เอกหุ่น หู หออูหู เห หอเอเห เห็น หอเอะนอเห็น เหนือ หอนอเอือเหนือ เล่า หอลอเอาเหลาไม้โทเล่า เหลือ หอลอเอือเหลือ เห่า หอเอาเหาไม้เอกเห่า แห่ง หอแองอแหงไม้เอกแห่ง แหน หอแอนอแหน แหน หอนอแอแหน ให้ หอไอไหไม้โทให้ ใหญ่ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ใหม่ หอมอไอไหมไม้เอกใหม่ ไหน หอนอไอไหน ไหม หอมอไอไหม ไหล หอลอไอไหลไม้เอกไหล ไหว้ หอวอไอไหวไม้โทไหว้ ยา อยอาหยาไม้เอกยา อยู่ อยอูอยู่ไม้เอกอยู่ ออก ออกออก อ่อน ออนออนไม้เอกอ่อน อะไร ออะอะ รอไอไร อะไร อัน ออะนออัน อา ออาอา อ่าน ออานออานไม้เอกอ่าน อาบ ออาบออาบ อาละวาด ออาอา ลออะละ วออาดอวาด อาละวาด อำเภอ ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ อิ่ม ออิมออิมไม้เอกอิ่ม อีก ออีกออีก อื่น ออือนออื่น ไม้เอกอื่น อุ่น ออุนออุ่น ไม้เอกอุ่น เอง อเองอเอง เอา อเอาเอา แอบ อแอบอแอบ โอ อโอโอ ไม้จัตวาโอ โอ่ง อโองอโอง ไม้เอกโอ่ง โอน อโอนอโอน ไอ อไอไอ